แวะมาซื้อของฝากสาวน้อยนะฮะ <laughs> นี่ฮ้านแม่อยู่นี่ละ อยู่ท่าแขกเนี่ย ของฝาก มาซื้อประจำนะครับ อยู่หน้าสโมสรคนเวียดเกี่ยวเนี่ยนะครับ นี่นะ เวียดเกี่ยว เวียดเกี่ยวก็คือคนเวียดนอกประเทศนะ เวียดเกี่ยว เวียดเกี่ยว คือหยังล่ะเตะ เพิ่นใจดีขนาดแถมตลอด แม่เพิ่น นี่แวะมาแจก ซื้อขนมไปแจกเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยบ้านนาดีนี่แบบเด็กเยอะมากเลย บ้านนาดีเมืองมหาไซนะครับ ก็ไปประมาณสัก 30 หลักจากท่าแขกนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปทางหมายเลข 12 นี่แหละนะครับ มาซื้อบักโมเพิ่น หมากนัดเด้ โอ้ อันนี้เนาะ อันนี้ 30 ติ
อันนี้ 35
บักโมนี่ไหม
อันนี้ 30
หน่วยน้อย 30 บ่ เอาหน่วยละ 30 มาให้ข้อย ซื้อหมากโมไปฝากน้องพลอยบ้านนาดีนะครับ รถบรรทุกเยอะครับ ดังนั้นเส้นนี้ต้องขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์อันตรายนะครับ ทางก็เพพังหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็จะสร้างใหม่นะครับ น่าจะอยู่ในช่วงการออกแบบนะครับ ระหว่างการออกแบบนะครับ ท่าแขกครับ ไปด่านนาเพ้านะครับ ที่หลังคลังแล้วนะ หลังคลังเมืองบูรพานะครับ เงินกู้ยืมจากประเทศไทย ดังนั้นก็บริษัทก่อสร้างก็น่าจะเป็นบริษัทจากประเทศไทยนะครับ มาตรฐานการก่อสร้างก็น่าจะไว้ใจได้นะครับ ว่าได้ทางที่มีคุณภาพสูงแน่นอนนะครับ หมายกำหนดการเขาบอกว่าจะสร้างให้เสร็จภายในปี 2570 นะครับ แต่ผมว่าโน่นแหละครับ น่าจะเผื่อใจไว้ไป 2572 โน่นแหละครับ เผื่อไว้นะครับ ถ้าเขาเฮ็ดหยังเอาเต้นี่ <laughs> จะทำเฮือนพักหรือเปล่าเนาะ แถวเสียงเรียบนะครับ พอหน้าฝนแล้วสวยงามนะครับ มันไม่มีควันนะครับ ก็ จะสวยงามนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะควันไฟเต็มเลยนะครับ มองไปทางไหนก็มืดมัว นี่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ โอ้ยลมแหงไปหน่อย ใบไม้คือบนติ่งว่าแต่ก็มีลมบ่ บ้านกวนผวังนะครับ บรรยากาศบ้านกวนผวังนะครับ ประมาณ14 กิโลจาก ท่าแขกนะครับแถวแถวถ้ำแอ่นนั่นแหละนะครับ ก่อนถึงบ้านนาดีเมืองมหาไซนะครับ เห็นเขากำลังถมที่นะครับไม่รู้ว่าทำอะไรนะอันนี้ไม่รู้นะครับไม่ได้สอบถามข้อมูลนะครับ เพิ่งมาเห็นนะครับ พื้นที่กว้างเลย แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าตรงนี้คือที่ตั้งของสถานีรถไฟลาวเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นลักษณะของโกดังอะนะฮะ มีคนให้ข้อมูลผมว่า สถานีใหญ่แล้วก็เป็นโกดังเนี่ย จะอยู่แถวบ้านนาคำ นะครับ บ้านนาคำ เมืองมหาไซว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าผม บ้านนาคำนี่มัน อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น เขตเมืองท่าแขกนะ ท่าแขกมหาไซนะครับก็คือรถไฟ สถานีรถไฟลาวเวียดเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาจะไปตั้งสถานีตรงนั้นแต่ผมเห็นพื้นที่แล้วมันไม่มีพื้นที่นะครับ มีตรงนี้นะครับที่มัน น่าสนใจนะว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ว่าก็อันนี้ไม่ confirm นะครับ แต่ว่ารถไฟลาวเวียดนามนั้นเขากำลัง วางแนวใหม่เพราะว่ามันผ่านป่าเขาเรียกว่าป่าอะไรอะป่าคล้ายๆกับป่า อนุรักษ์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบว่าวางแนวใหม่นะครับในการก่อสร้างนะครับ ไม่ได้หยุดไปนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่า ตรงนี้อาจจะเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟแล้วก็โกดังขนส่งสินค้านะครับ ก็มา รอดูนะครับว่าจะใช่หรือเปล่านะอันนี้ไม่ confirm นะครับ แต่ทำเลที่ตั้งนั้นสวยเลยนะครับตรงนี้นะครับ เขากำลังถมที่นะครับ เขาทำ ทางเข้าไปนะหรือว่าตรงนี้มันจะเป็นโรงงานเกี่ยวกับพวกแป้งมันอะไรอย่างนี้นะครับ รอดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นี่พื้นที่น่าจะเป็น หลักร้อยไร่นะครับมันมีที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับแต่ที่อื่นนี่ไม่น่าจะมีนะ เท่าที่ผม <laughs> เลาะๆดูนี่นะครับหมายถึงว่าตั้งแต่เมืองมหาไซไปท่าแขกนะครับมันไม่มีพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านนาดีนะครับ เดี๋ยววนไปตลาดน้อยนี่ก่อน ข้างในมันมีเหมืองหินอ่อนนะ เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาทำทางเข้าไป แต่ว่ามัน ไอ้ตรงที่มันถมตรงนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟนะครับ โอ้ นี่ตลาดนาดีนะ โอ้ ช่วงหน้าฝนก็อย่างนี้นะครับ หน่อไม้ เห็ดหอม โอ้ เดี๋ยวกามาสิซื้อเห็ด เอ้ย บ่แม่น หอยหอม โอ้ย เว้าเห็ดหอมเฉยเลย <laughs> เห็ดดิน เห็ด โอ้ เห็ดหลายเนาะ เห็ดเผิ้งก็มี เห็ดเผาะก็มี หมากลิ้นจี่ก็มีบาดนี่ โอ้ย บักลิ้นจี่หวานเด้อนั่นเด้อ
หวานบ่
ลองกินเบิ่งดูหวานบ่
พอดีกิน
กินแล้วละหวานน่ะ หวานแล้ว หวานแล้ว
อันนี้ป่นเห็ดเผาะ
นี่นะครับ โอ้ ตลาดบ้านนาดีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะแวะดูนะครับ เห็ดเผาะก็ออกแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกน้อย โอ้ ตลาดน้อยมหาไซ เมืองมหาไซบ้านนาดีนะครับ เนี่ยเพิ่นไป ช่วงนี้เห็ดเผาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดนะครับ หอยหวานก็เริ่มออกแล้วนะครับ โอ้ย แม่ค้าบ้านนาดีนี่ก็จะมาสุมกันอยู่ตรงนี้แหละครับ ยกมาทั้งบ้านนาดีเลยเนาะ มาขายอยู่นี่นะ ยกมาเบิดบ้านเลยนะ นี่นะครับ หมากแงวก็มีนะฮะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมานะครับ เห็ดเยอะเลยช่วงนี้นะครับ เห็ดดินเริ่มออกแล้ว แต่อีกสักเดือนหน้านี้จะเต็มเลยทั้งสองทั้งนั้นนะครับ แล้วก็จะมีปลาน้อยอะไรด้วยนะครับ ทางเข้าบ้านนาดีนะครับ เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝนเริ่มมานะครับ ก็บรรยากาศดีแล้วครับ บ้านนาดีเมืองมหาไซ ถ้าเป็นช่วงฝนน้ำหลากเนี่ย เขาก็จะมาตึกสะดุ้งกันเต็มเลยนะครับ ปลาก็จะเยอะเลยนะครับ แต่เป็นปลาน้อยซะส่วนใหญ่นะครับ บ่อนตึกสะดุ้งแล้ว
ทางเข้าบ้าน
บรรยากาศบ้านนาดีนะครับ ทางเข้า โอ้ มางวดนี้มีทางเบตงเนาะ บ้านเฮาเนาะ โอ้ เพิ่นนะ เพิ่นกำลังรถไถมาอีก ยังบ่ทันแล้วบ่
แม่นแหละ
เออ ก็ได้หลายเติบบ่ ต้นนี้มาฮอดนี่นะ
เออ
ดี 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 ก็บ้านนี้เขาทำทางเบตงนะครับ ทำเองนะครับ ร่วมแรงร่วมใจแล้วของชาวบ้านนะครับ ก็อาจจะมีสปอนเซอร์ช่วยปูนช่วยเหล็กนะครับ เอ้ย เหล็กไม่ใช่นะ ใช้ไม้ไผ่นะครับ เห็นเขามาทำกันนะครับ แล้วก็โอเคนะ โอ้ มีแต่ขี้งัวเต็มเลย ทางมาบ้านน้องพลอย มางวดนี้นะครับ เออ บ่เละแล้วเต <laughs> เลย โอ้ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวขากลับมานะครับ พาดูก่อน เขาทำทางเบตงนะครับ โอ้ ทำได้หลายเติบด้วยนี่ เบตง นี่กำลังทำเฮือนใหม่นะครับ ข้างหลังเป็นทุ่งนา ทุ่งนาวิวดีมากๆ เลยเด้ บ้านนาดีนี่นะครับ สมชื่อเลย บ้านนาดี เพิ่นว่า ถึงบ้านน้องพลอยแล้ว โอ้ วันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะ <laughs> มางวดนี้เรามีทางเบตงนะครับ บรรยากาศบ้านนาดีเมืองมหาไซ เดี๋ยววันนี้มากินข้าวกับน้องพลอยนะครับ <laughs> กำลังอุ่นปิ้งไก่ปิ้งปลานะครับ มางวดนี้เป็นสาวเต็มตัวแล้วเด้น้องพลอย 15 กว่าๆ แล้ว นับวันยิ่งสวยเด้น้องพลอยเนี่ย เป็นนางเอกหลายช่องอยู่ อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนาดีนะครับ เป็นทุ่งนา นาข้าวนี่ ข้าวนี่จะแบบจะงามเลยนะครับ ถัดไปมันก็จะเป็นห้วย แล้วก็เป็นภู เป็นป่านะฮะ
ไทยเขาก็หว่านนี่บ่กล้า
ฮะ
อยู่ไทยเขาก็หว่านนี่บ่กล้า
ก็หว่านนั่นเดียวคือเดียวกันแหละ อันนี้พ่อของน้องพลอย ฮะ
หว่านโคกนั่นนี่บ่
เออ ก็นั่นนี่แหละ เดือนหน้าเพิ่นว่าจะได้ดำเนาะ หรือว่าเดือน 7
เดือน 7 ค่อยพุ้นแหละ
เดือน 7 ค่อยเนาะ
เออ ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนปลายพุ้นแหละ
อีกเดือนปลาย
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะ อีกเดือนหนึ่งก็ได้ดำนาแล้ว
30 วันได้ดำ
เออ เออ อันนี้เฮือนยังสร้างแบบสมัยเก่าอยู่นะครับ จะสร้างบนก้อนหินอยู่นะฮะ เนี่ยนะ ก้อนหินนะครับ จะสร้างตามแบบเฮือนของคนลาวนั่นแหละครับนะ เป็นไทโซ่นะครับ เผ่าบรูมังกองนะครับ ทางเผ่ามังกองทางโซนคำม่วนนี้จะรับวัฒนธรรมลาวซะเยอะเลยนะครับ ทางเมืองมหาไซอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีก็นับถือศาสนาพุทธด้วยนะครับ แต่อันนี้จะนับถือผีนะครับ แต่บางหมู่บ้านนี่จะมีวัดนะ นับถือศาสนาพุทธนะครับ เผ่าบรูมังกรหรือไทโซ่นี้จะ อพยพโยกย้ายไปทางสกลนครนครพนมจะเยอะเลยทางกุสุมานทาง หลายๆพื้นที่ของ สกลนครกับนครพนมนะครับ พลอยกำลังปิ้งแหนมบ่ลูกเอ้ยปิ้งส้ม
ปิ้งส้ม
ส้มหมู เมื่อคืนซื้อส้มหมูมาจากท่าแขกนะครับแล้วก็หมูยออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วงนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปนากันนะครับเตรียมที่นานะครับ ก็ อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับแต่ตอนเที่ยงเขาก็จะมากินข้าวกันนะฮะ
บ้านเนาะ เหนียวสดนำเฮ็ดหยังเนาะนี่
เห็ดเผิ้ง
เฮ็ดเพิ่งเนาะอาหารดู แพงได้โลหนึ่ง ที่ไทยนี่ หม้อนี่แม่น200พู้นบ่ อยู่นี่ เท่าใดก็เสีย
ถาดละ 50เขาขายเป็นถาด
อยู่นี่ โดย
อาหารวันนี้นะครับน้องพลอยเตรียมไว้
เที่ยง
แกงเห็ดบ่ลูก
แม่น
เห็ด
เฮ็ดผึ้ง
เผิ้ง
เห็ดเพิ่ง น้องพลอยไปหาเองบ่
อีแม่
อยู่อีแม่ไปหาทางใดลูก อยู่ป่าอยู่ไร่พุ่นติ
ทาง แม่นป้า
ไกลบ่จากบ้านเฮาไร่นะ
ไก่
ไกลเติบเนาะ เพิ่นสิมีไร่นำมีนานำ ก็ปลายอดนี่ลุงเอกซื้อมาจากนั้นแล้วก็นี่ กินข้าวกับปันสาวงามบ้านนาดีมื้อนี้โอ้ลุงบ่ได้มายามน้องพลอยนี่เฮิงนี่เนาะโดนแล้วนี่เนาะ จักเดือนแล้วเนี่ย อ๋อบ่แม่นแป๊บๆบ่แม่น สิ 6-7 เดือนแล้วบ่
ประมาณ8เพราะว่า8
8เนาะตั้งแต่ต้มกบพุ่นบ่ลูก
แม่น
โอ้ตั้งแต่น้องใหญ่มานำกินนำเอาแม่นบ่
แม่น
ข่อย 8
โอ้ดนเนาะ โอ้8 เดือนป๊าดก่อนปีใหม่นะครับ จนตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว <laughs> ไม่ได้เจอ
ลืมไปละ
จนลืมไปแล้วเนี่ยอยากเห็นหน้าน้องใหญ่โยสิใหญ่ทำใดแล้วตอนนี้
ส่ำเก่า
<laughs> ซ้ำเก่าซื้อใหญ่แต่ตัวน้อยๆแต่เอื้อยเพิ่นมันใหญ่สูง <laughs> อัดลาดเลยเมื่อวานลุงไปหาหลานนางมา หลานนางถามฮอดอยู่ ว่าเอ้าน้องพลอยคือบ่เฮ็ดคลิปลงตรงนี้น่ะเพิ่นว่า
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่บ่
แม่น
เวลาไปขายของก็ตั้งกล้องแหมให้คนถ่ายมื้อนี้ขายของนั่นนี่ก็เฮ็ดคอนเทนต์ไปย่างไป ย่างแต่ละบ้านเฮาไปเนี่ยไปอันบ่อนขายของเนี่ยก็ได้คลิปหนึ่งละ10กว่านาทีนะ แล้วผ่านเกณฑ์หรือยัง YouTube นะ
ยัง
ยังบ่
อืม
หลานนางผ่านแล้วนะ หลานนางผ่านแล้ว ผ่านนั่น YouTube แล้วลุงไปตั้งเมื่อวานเนี่ยให้เต้ไปซอย เมื่อยเลย <laughs> เบิดมือ <laughs> ปวดหัวเลยโอ้มันบ่ง่ายเนาะเต้เนาะเพิ่น
บัดย่างนำเมล
ยากนำอีเมลเพิ่น
เมลเจ้าจำได้อยู่บ่บัดนี้บัดผ่าน
อีเมล
เออเมลกับรหัส
กับรหัสนี่ลูกต้องจื้อให้ได้เลย
เบอร์
เบอร์โทรนี่ครับมันเชื่อมโยงค่ะ
โทร เบอร์อยู่ก่อน เออ
บ่ซั่นแล้วถ้าบ่แม่นไอ้เต้กับไอ้ภูมิซอยหาได้ลำบากแต่บ่เป็นหยังน้องพลอยเพราะว่าน้องพลอยเป็นนางเอกของไอ้ภูมิเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ภูมิซอยได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าคนลาวนี่เขาน้ำเดียวเดี๋ยวเขาเอาคิดเป็นหมื่นหมดแล้วเนาะน้องลานางมือวานเนาะเต้เนาะ
เห็นนำเน็ตเขา15,000พู้นเดะ ราคามาตรฐาน
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี่คือลานางต้องเสียเงินเป็นหมื่นหมดแล้ว10,000 บาทหมดแล้วคนที่ตั้งค่าได้เนาะ
เน็ตมือ
เบิดมือเลยแล้วก็ หลังจากกันตั้งค่าแล้วเรียบร้อย คนที่เสียเงินลุงเอกเสียเงินตื่มอีก <laughs> เอากินลูก มา
เล็กเลย
แวะมายามนั่นแหละครับเพราะว่าไม่ได้เข้ามานานแล้ว 7-8 เดือนก็ดูว่าเด็กโตขึ้นเป็นสาวแล้วคนในแต่ก่อนเป็นเด็กหญิงอยู่นะครับตอนมาคราวแล้วเนี่ยยังเด็กหญิงอยู่นะครับ ปลามันสดอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่ในปลา ยอน แม่ค้าแบบบังคับลุง เจ้าก็เอานี่ไปเฮ็ดคอนเทนต์กับสาวน้อยเพิ่นว่า <laughs> ปลายอน ลุงน่ะย่านอย่างเดียวย่านมันป่าบ่สดน่ะนะแต่ว่าอันนี้สดอยู่กินแล้วโอเคบ่เตะสดเนาะ
ได้การ
ช่วงนี้ปลาหลาย
ปลาขึ้น
ปลาน้ำโขงมันขึ้นหรอก แต่ว่าลุงมาซื้อแบบว่า สดๆมาน่ะขี้คร้านกว่าจะเฮ็ดแล้วนะแต่ว่ามันกับแป๊บเดียว
มันโดนเนื้อ
บ่
มันก็แซ่บอยู่แหล้วปลาสดเนาะ มันบ่ถนัดนั่น เฮ็ด
นี่ปลายอนนะครับ กับปิ้งไก่ ตรงนี้ไปหาได้ไปหาพวกหน่อไม้อยู่บ่ลูก เห็ด
ไปมื้อนั้นนะ
ไปมื้อใด
แต่มื้อซืนนี่ไปหาต้ม
ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ พอต้มกิน
แล้วที่ลูกขายปกติตรงนี้ขาย อย่าง
ขายเห็ดขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้ ก็ขายหมดตลอดเนาะ
แม่น
บ้านนาดีนี่คนมักแวขายบ่แพงพร้อมเนาะ แล้วแม่ค้าก็แบบว่า แม่ค้าบ้านนาดีนี่คือจะโอเคนะ บ่แม่นว่าโอ้ยมาถ่ายแต่นี้นะบ่ซอยซื้อจักเทื่อ <laughs> บ่แม่นเหรอ มีบางบ้านเนี่ยลุงให้เอา <laughs> ถ่ายคลิปเนี่ยว่ามีแต่ถ่ายบ่มาซื้อบ่ซื้อซอย
ลืมกล้องละ
<laughs> อันนี้ลึงกล้องแล้ว ปิ้งไก่ กินปิ้งไก่กับหลานสาวนะครับ คือในบรรดานางเอกน้อยของลุงทั้งเบิดนี่น้องพลอยนี่เป็นผู้สาวเต็มโต หลานนางนี่ยังเต้ว่าไงหลานนาง ยังเด็กน้อยเนาะ
ส่ำใหญ่หั้นแหละ
ทำดีเห็นนะ มันเด็กน้อยนะฮะนะ ยังพ่อแม่นเป็นสาว <laughs> ยังเล็กน้อย
เห็นแต่ในคลิปตัวจริงบ่เห็น
เดี๋ยว มีโอกาสดีๆค่อยเอาไปถ่ายคลิปร่วมกัน คือน้องพลอยเนี่ยเป็นเผ่าบรูมังกรนะครับ เป็นทางสกลจะว่าไทโซ่ คือไทโซ่ทางสกลนคร นครพนมเนี่ยอพยพไปจากทางนี้เยอะ จากบ้านลูกเนี่ยหลาย อยู่กุสุมานอยู่โพนสวรรค์เนาะเต้เนาะ
แม่น
นครพนมเนาะหลาย
โพนสวรรค์ อันแถวนั้นฮะ
แม่นบ่
บ้านเผิงแม่น มันมีบุญเด้แถวนั้น
แม่น
บุญหยังวะ บุญนั้นนะ อยู่วัดแถวๆนั้นล่ะ
บ่
มันสิ
แต่ว่าไทโซ่อยู่ทางพุ้นมันสิแบบว่า มันสิแปลงเป็นไทญ้อหมดแล้วนะ เว้าก็สิเว้าญ้อแล้ว
เสื้ออันผ้าห่มอะนะ
เป็นแนวนั้นหมดแล้ว
แม่น
ทางกุสุมาเนี่ยหลายหมื่นคนเลยเด้ เขาอพยพไปทางนี้แหละ พวกลูกเนี่ยสิเหลืออยู่หน่อยๆ <laughs> แต่ก็บ่น้อยได้ อยู่ขึ้นไปทางบ้านสร้างปุงบอนนะ บ้านอ้ายเตียงคำฮะ บ้านเกิดอ้ายเตียงคำนะ บ้านเสียง บ้านหยังวะ
จำบ่ได้
แถวๆหั่นน่ะ มันสิมีบ้านโซ่หลายอยู่ หลายบ้านอยู่ ลุงไปมาแล้ว แล้วก็คำเว้า แต่ว่าคำเว้ามันสิบ่คือบรูทางใต้นะ ยกตัวอย่างคือว่า กินข้าวนี่ว่าจั่งใดก็
จะวะ
จะวะ แต่ว่าทางพุ้นว่าจะโดย จะโดย จานะ จาคือกินนะ จะโดย พัดไปคุย ไปคล้ายๆกับเผ่าส่วยนะ ส่วยทางประเทศไทย
บ้านนาเกียวคือกันนะ
นาเกียวว่าจั่งใด
จะโดย
จะโดยติ เอานาเกียวนั่นจะโดย
แม่น
เอ้า งงเอาเด้บาดเนี่ย แต่ของลูกผัดคือว่าจะวะ
จะวะ ภาษาบ่คือกัน
เออ ภาษาบ่คือกัน โอ้ บ้านนาเกียวนี่จะโดยเนาะ บ้านนันทาดกะจะวะเด้ บ้านธาตุนี่คือเว้าคือบ้านลูกเลย บ้านธาตุยมราชนะ โอ้ งงละเต บ้านนาเกียวผัดว่าจะโดย
จะโดย อันนี้บ่เข้าใจเลย ไปทำอิดเขาละเอิ้นว่ากินข้าวละจะโดย
เออ
โดย
บ่เว้าเลย ภาษาบรูนี่เว้าลาวเด้ เว้าลาวหมดบ้าน
อยู่ไส
บ้านธาตุนั่นแหละ
บ่ บ้านธาตุนั่นเขาเว้าอยู่เด้เขาฮู้ความเด้
แม่น บางคำ ค่อยหา
แต่ว่าบ่แปลกแล้วอ่ะ บ่แปลก เพราะว่าบ้านธาตุน่ะมันมีวัด
แม่น
มันแปลงเป็นลาวแต่เหิงแล้ว
เปลี่ยนแปลงไปหลายละ
แต่มานาดีเนี่ยมันมีวัดนะลูกเนาะ ยังนับถือผีอยู่ ฮะ
มีแต่บ้านแตน
เออ บ้านแตนน่ะมีวัด มันบ้านธาตุนะ บ่เห็นว่าตั้งชื่อตามว่าธาตุนะ มันแปลงร่างเป็นลาวแต่เหิงแล้วนะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอันไทโซ่นี่สิมาอยู่บ้านลาว บ้านธาตุนั่นสิเป็นบ้านลาวเก่า คือบ้านด่างหั่นนะ บ้านด่างเมืองมหาไซเนี่ย สิเป็นบ้านของลาวเก่า แต่ลาวเก่าน่ะบ่อยู่ ไปอยู่ทางฝั่งไทยแล้ว ก็เลยเข้ามาอยู่แทน แต่ว่าอาจสิมีหลงเหลืออยู่หั่นนะ ลุงเข้าใจว่าจั่งซั้น คือเมืองมหาไซเก่าหั่นแหละ คือจั่งซั้นแหละ แต่ว่า แต่น้องพลอยนี่เป็นสาวไทโซ่ แต่ว่าผิวเพิ่น ผิวพรรณเพิ่นเนี่ย ผิวแบบขาวเนาะ ปกติไทโซ่อันนี้มันก็แล้วแต่คนดอกว่ามันผสมผสานกันหลายนะ มันก็เหลือแค่ภาษาที่มันแตกต่าง แต่ผิวพรรณบางเทื่อก็ บางคนก็ขาว บางคนก็คล้ำ คือไอ้ดาเด้ ไอ้ดานั่นก็ผิวขาวเด้หั่นนะ อยู่เซโปนนี่ก็ผิวขาวหลาย
หล้านางนะ ขาว
หล้านางบ่แม่นไท บ่แม่นบลูเด้อ ขาว หล้านาง โอ้ หล้านางนี่ดังขนาดเด้ ลุงไป ลุงอ้างหล้านางเลย ลุงไปสวรรค์นะ ผู้สาวน้อยสองคนนี่ ไอ้เต้กับไอ้ภูมิเพิ่นที่ถ่ายนะ ลุงเปิดประตูรถลงไปแล้วลุงบอกว่า นี่ลุงเอกเด้เนี่ย เพิ่นตื่นเต้นเลยนะ อุ้ย ลุงเอกหล้านางบ่ เพิ่นว่า เออ ลุงเอกหล้านางแล้วว่ะ ก็เลยได้ถ่ายง่ายเลย สาวอนง ฮู้จักบ่ อนงสาวผู้ไทย เดี๋ยวลุงสิไปปั้นน่ะ อนงนี่เข้ากล้องดุเด้ เข้ากล้องคนนั้นคนนี้หลาย คือลูกหั่นแหละ คือน้องพลอยแหละ แต่ว่าบ่ดังเปี้ยงคือหล้านางหั่นนะ พอเข้ากล้องลุงเอกนี่คนเบิ่ง 7-8 แสนแล้ว เดี๋ยวลุงสิไปปั้น มีแต่คนถามหา เดี๋ยวลุงสิไปปั้นเพิ่น กะอัน แต่ว่าเพิ่นเป็นสาวผู้ไทย แต่น้องพลอยนี่เป็นสาวไทโซ่ สาวบลูมังกรนะครับ แต่ว่าทางนี้เขาจะว่าลาวเทิง แล้วลุงว่ามันเฮ็ดให้มึนงงอะ คำว่าเทิงมันอยู่สูง แล้วก็ลาวสูงอีหยังจังซี่นะ ก็คือลาวหั่นล่ะ เพียงแต่ว่าหมายความว่าเราควรที่เว้าตามชาติกำเนิดที่มาดีกว่าเนาะ ว่าเป็นบลูก็บลูไปเลยจังซี่นะ บ่แม่นว่าลาวเทิงลาว เพราะว่าลาวเทิงอะ ถ้าเป็นเผ่าขมุกับอันโซ่นี่คุยกันบ่ฮู้เรื่องเลย <laughs> ลาวเทิงคือกัน แต่ว่าคุยกันบ่ฮู้เรื่องหั้นนะลูก มากินข้าวกับทางนี้นะครับ ก็คุยกันไปนะครับ สัพเพเหระ กับสาวไทโซ่ ก็บรรยากาศบ้านนาดีนะครับ ทางออกนะครับ บ้านนี้บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับ บ้านนาดี เมืองมหาไซ แขวงคำม่วน เป็นบ้านเผ่าบลูมังกรหรือว่าไทโซ่นะครับ แต่ว่าเขาจะเว้าลาวกันหมดแล้วนะครับ บ่าวต้อมไม่อยู่ ไปสวนนะครับ บ้านบ่าวต้อมสาวจอย ทีนี้ก็รั้วจะแน่นหนานะครับ ต้องแน่นหนาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำนาที่ลาวนี่บางทีมันก็เหนื่อยตรงรั้วนี่นะครับ ป้องกันงัว ป้องกันควาย ป้องกันไก่ ป้องกันแบ้นะครับ พากันไปขายเห็ดนะครับ ขายอะไรไม่รู้ โอ้ เห็ดดินขายจั่งใดล่ะลูกนี่
50
50 ติ
โดย
เอามาให้ลุงด้วย 50 นะ เอามาเลย ใส่ถุงมาเลยนะ เห็ดดินเนี่ย ผู้สาวนี่ โอ้ สาวน้อยเพิ่นไปขายเห็ด สาวน้อยชื่อหยังลูก เออ นางน้ำเพชร เคยเห็นหน้าลุงบ่ บ่เคยติ เออ ซื้อเห็ดนะครับ ไปฝากไทท่าแขก 50,000 นะครับ เห็ดดินนะครับ งามๆ เลยเนี่ย หากะมาบ่
แม่นแหละ
หากะเก็บได้ ไปเก็บอยู่ทางใด
ปู๊น ทางกระชกพุ้น
โอ้ ไกลเติบ
ไกล เออ จัก 3 หลักพุ้นก็บ่จัก
3 หลัก กว่าจะได้เงินนะครับ ไปแต่เช้าแหละ ไปแต่เช้ากว่าจะได้เงินนะ
ไปประมาณ 5 โมงแล้วก็
โอ้ มีถุงเงิน แบ่งเป็นสองถุงซะ เดี๋ยวมันหลุด
7 โมง
เพิ่นจะมาขายตรงตลาดน้อยนี่แหละครับ ดักซื้อเพิ่น บ้านนาดีนะครับ